ก็ขอเจริญพรเจริญธรรม แก่ศรัทธาสาธุชน ญาติโยมพุทธบริษัท ทุกๆท่าน ช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลง แต่ก็ดี เป็นบรรยากาศ ที่หลายๆคนคงจะ พอใจชอบใจ เมื่อกี้ผ่านออกมาข้างนอกโอ้ มาสัมผัสธรรมชาติกันเยอะเนาะไม่ค่อยได้ออกไป กางเต็นท์ ชมธรรมชาติสัมผัสธรรมชาติ ก็แสดงว่าความสุขจริงๆนั้น ก็คือธรรมชาติ บ้านก็มีนอนอยู่มากางเต็นท์มันสุขกว่าเนาะ นานๆทีแต่ให้อยู่ประจำก็คงจะไม่ได้เหมือนกัน ก็แล้วก็เป็นทางออกเป็นทางผ่อนคลาย ก็เรียกว่ารีแลกซ์หน่อยให้มัน ผ่อนคลายสบายๆหน่อย บางทีทำภารกิจการงานมาเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าก็หาทางออก ทางเลือกก็มีหลายอย่าง แล้วแต่อุปนิสัยปัจจัย ของแต่ละท่านแต่ละคน บางคนก็เลือกมาเหมือนพวกเรามานะ มาวัดก็ดี ก็ได้มาสัมผัสธรรมชาติเหมือนกัน โดยเฉพาะอยู่ในป่า ได้ สัมผัสภูเขาสัมผัสน้ำ สัมผัส ธรรมชาติ จริงๆ ถ้าเป็นสัตว์ก็อยู่ธรรมชาตินะ เป็นป่า อนุรักษ์ไม่ใช่สวนสัตว์นะ แต่สวนสัตว์ก็มีขอบเขตจำกัด ก็ยังถูกจำกัดอยู่แต่ถ้าธรรมชาติเราก็จะได้เห็น วิถีชีวิตของสัตว์ที่มันอยู่โดยธรรมชาติของมัน เราก็อยู่ตามธรรมชาติของเราได้สัมผัสซึ่งกันและกัน ก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งสุขแบบสัมผัสทางตาทางหู ทั้งหมดนี้ก็ ความพอใจ <coughs> อะไรก็ได้ถ้าพอใจมันก็เหมือนกับเป็นความสุข แต่ก็ไม่ได้รับประกันว่า สุขที่เกิดขึ้นจากความพอใจ มันเป็นสุข มั่นคงถาวรหรือเปล่า <coughs> แต่ทางธรรมะท่านว่า <coughs> ถ้าสุขอิงอามิตรอยู่นะ มันก็กลับมาทุกข์เหมือนเดิม <coughs> ถ้าสุขที่ไม่อิงอามิตรได้นะ นั่นแหละ ก็น่าจะเป็นสุขที่ หลายๆท่านหลายๆคน ต้องการหรือปรารถนา แม้แต่พระเจ้าพระสงฆ์เองก็แสวงหาความสุขเหมือนกัน <coughs> แต่ว่าการแสวงหาความสุขของท่านว่า เป็นการแสวงหา อย่างพระอริยเจ้าท่านหา <coughs> มันก็จะแตกต่างกับ ทางโลกนะ โลกก็หาสิ่งบำรุงบำเรออำนวยความสุข ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ ให้มันได้ดังใจก็เป็นความสุข แต่ความสุขที่เรียกว่าไม่อิงอามิตรทางด้านจิตใจคืออาศัยความสงบ อาศัยความสงบแห่งจิต ภายนอก ก็สงบภายในก็สงบ นั่นคือการแสวงหา เพื่อให้เกิดความสุขที่แท้จริง ความสุขเกิดจากความสงบทางด้านจิตใจ ใจที่ไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดมากไม่ปรุงแต่งมาก ไม่ไหลไปตามความอยากมาก อันนั้นแหละนะ เป็นการแสวงหาความสุข ตามเยี่ยงอย่างของพระอริยเจ้าท่านหา ท่านจึงเรียกว่าสงบจากกิเลสนะ ถ้าสงบ ที่เราหลบมาเนี่ย คือหลบที่วุ่นวาย มาอยู่ที่ที่มันไม่วุ่นวาย ก็ได้ความสุขเหมือนกัน แต่มันเป็นความสุขที่ไม่มั่นคงเท่าไหร่เนี่ย ต้องมาฝึกจิต ให้รู้เรื่องของธรรมชาติ <coughs> จนแยกแยะ ระหว่าง อารมณ์ ที่ให้โทษหรือให้คุณ ใช้ปัญญาพิจารณาแยกแยะออกได้ใจก็เป็นอิสระ <coughs> ถ้าแยกแยะยังไม่ออกใจก็ยังไม่เป็นอิสระ ก็ยังต้องผูกมัดถูกผูกมัดด้วยอารมณ์ต่างๆ <coughs> มันก็ สุขบ้างไม่สุขบ้างเรียกว่าทั้งสุขทั้งทุกข์เลยปนเปกันอยู่นะ แต่ถ้ามีแต่ทุกข์อย่างเดียวก็คงลำบากเหมือนกัน ก็เลยต้องหาความสุขก็เรียกหา ทางผ่อนคลาย สบายบ้างนะ แต่เมื่อมองไม่เห็นหนทางความสุขอันแท้จริงนะ ความสุขที่แสวงหา มันก็เลยกลายเป็น ถ้าภาษาพระก็กลายเป็นเหยื่อล่อนะ เหยื่อล่อให้เราหลงนะ พอหลงแล้วมันก็ บ่นเข้าไปหาความทุกข์ ฉะนั้นธรรมะก็เคยเป็นสิ่งที่ คอยเตือนใจให้เราได้คิดพิจารณานะ ได้หาความสุข ที่แท้จริง ท่านจึงเรียกว่าสุขเกิดจากความสงบนะ ไม่ได้สุขพอมีโน่นมีนี่ ซึ่งเป็นวัตถุหรอก อันนั้นก็เป็นเครื่องบรรเทาทุกข์นะ แต่ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงนะแต่ว่าสุขที่แท้จริงคือสงบใจได้นั่นแหละนะ ถ้าใจยังไม่สงบได้เนี่ย มันก็ขึ้นขึ้นลงลงนี่เรียกว่ายังไหลไปตาม อารมณ์ความชอบความไม่ชอบอยู่ <coughs> มันก็เลยเป็นโลกธรรมอยู่นะ แต่ถ้าเกิดจากความสงบเนี่ย เราก็เห็นได้ชัดเลย ถ้ามันสงบได้ไม่มีเรื่องไม่มีราวเนี่ย ครอบครัวสงบก็เป็นสุข บ้านเมืองสงบก็เป็นสุข ไม่ต้องรบรากันฆ่าฟันกัน <coughs> นะ นี่เราก็มองเห็นภาพ ถ้าใจมันสงบได้ก็ยิ่งสุขมากกว่านั้นอีกนะ สงบจากการระงับความคิดนะ ความคิดถ้าเราไม่เคยดูจิตใจของเราก็จะไม่รู้เท่าทันความคิด บางทีเราก็หัวเราะเพราะความคิดร้องไห้เพราะความคิดของเรา แต่ถามว่ามันเป็นเพราะอะไรเนาะเนี่ยใจเรา มันไม่นิ่งท่านเรียกว่าไม่สงบ มันก็เลยไหลไปจากความชอบไม่ชอบนะ แต่ถ้ามันสงบ จึงเรียกว่าความสุข ที่เป็นนิรามิตสุขตามภาษาพระท่านว่านิรามิตสุขสุขที่ไม่อาศัยอามิตแต่อาศัยธรรมะ อาศัยการเจริญธรรมกรรมฐาน <coughs> ทำให้ใจ ลดอารมณ์หรือว่าตัดอารมณ์ออกไปได้ ให้อารมณ์มันน้อยลง มันก็แปลกนะ ถ้าคนไม่เคยก็อาจจะไม่รู้ถ้า ลองฝึกให้อารมณ์มันน้อยดู ถ้าอารมณ์มันน้อยได้เรื่องวุ่นวุ่นมันก็น้อยลงเหมือนกันนะ แต่ถ้าควบคุมจิตใจ แยกอารมณ์ไม่ได้นะมันก็มีเรื่องวุ่นตลอดทุกวัน <coughs> นะ ตื่นขึ้นมาก็มีเรื่องวุ่นแล้วนะ แต่ถ้ารู้จักสละอารมณ์บ้างนะให้มันน้อยให้มันเหลือน้อยลงน้อยลง จนมัน ไม่ยุ่งกับอารมณ์ได้นะนั่นจะเรียกว่าใจเป็นสมาธินะ ถ้าใจเป็นสมาธิได้ก็เหมือนเรามีอิสระนั่นแหละนะ อิสระไม่มีใครมากวนสงบดี ว่างๆไม่มีเรื่องไม่มีราว การงานก็หยุดได้พักได้ผ่อน เหมือนวันเสาร์วันอาทิตย์นี่แหละพอเราหยุดงานได้อะไรได้ก็ได้พักผ่อนทางกาย แต่ว่าใจมันยังไม่นะ ใจมันต้องคิดต้องปรุงต้องแต่งนะ ต้องคิดเรื่องอนาคต จะเป็นอย่างไรมันก็อดไม่ได้หรอกนะ นั่นแหละ มันถึงไม่สงบไป ทีนี้ถ้ามันหยุดกายได้หยุดใจได้ได้พักผ่อนเต็มที่เนี่ย แต่อุบายที่จะให้หยุดใจได้นี่ก็คือหันเข้ามา สู่การ ปฏิบัติ การเจริญจิตตานุปัสสนา หรือว่า มาดูจิตใจตนเองบ้าง ว่า จะทำอย่างไรให้มันได้พักผ่อนบ้างนะ ถ้าใจไม่ได้พักผ่อนก็เหมือนร่างกายเหมือนกันนะ มันก็หักโหมมากๆมันก็ นอนไม่หลับเหมือนกันนะก็คิดว่าทุกคนก็เคยได้สัมผัสแล้ว เพราะอาตมาก็เคยสัมผัสมาเหมือนกัน ถ้าเรื่องยุ่งๆทางด้านจิตใจถ้าไม่มีอุบายในการปล่อยการวางได้เนี่ยโอ้มันยุ่งนะ จะนอนก็นอนไม่หลับนะ มันก็มายุ่งเราอยู่นั่นแหละนะ สมกับ ที่ท่านบอกว่า มันไม่หลับ มันไม่สนิทนะคือไม่สนิทก็ เรียกว่ามันเป็นควันนะ เรียกว่ากลางคืนเป็นควันกลางวันเป็นไฟนั่นแหละ สำนวนพระไตรปิฎกเลยนะสำนวนนี้ คำสอนพระพุทธเจ้าท่านว่า ถ้าชีวิตจิตใจของเราไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้คุมจิตใจเนี่ย ไฟเหมือนมันมอดแต่ควันมันยังอยู่ หรือบางทีควันไม่มีแต่ความร้อนยังเหลือ นี่มันมีรายละเอียดเนี่ยจิตใจที่จะสงบได้จริงๆนะมันก็เลยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนี่ย เราก็ต้องหมั่นดูจิตใจของตนเอง เมื่อคืนก็ได้พูดให้ลูกศิษย์ฟังอยู่เนี่ย บอกว่า จิตตังทันตังสุขาวหัง เรียกว่าจิตนี่ถ้าฝึกจิตได้ดี ควบคุมได้ดีมันจะนำไปสู่ความสงบความสงบก็คือความสุขนั่นแหละ จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้นะ ถึงจะอยู่กับอารมณ์ถ้าจิตที่ฝึกดีแล้วก็สามารถนำสุขมาให้ได้ เพราะรู้ว่าอารมณ์อะไรเป็นโทษอะไรเป็นคุณนะ อารมณ์แต่ว่าเป็นที่สบายก็มีไม่เป็นที่สบายก็มี ถ้าเราภาวนาแยกแยะเห็นชัดว่า ใจของเรา ไม่ต้องการความวุ่นวายฉะนั้นอารมณ์ที่ก่อให้เกิดความวุ่นวายเมื่อเรารู้แล้วนะ เราก็สกัดกั้นอารมณ์นั้น ภาวนาก็คือสกัดกั้นอารมณ์ไม่เป็นที่สบายของจิตอย่าให้มาผัวพันกับจิต ถ้ามันจะมีก็ให้อารมณ์เป็นที่สบายหน่อยเนี่ย เราได้อารมณ์ดีเนี่ยเหมือนว่า ได้อารมณ์ดีมันก็หมายถึงความสุขนั่นแหละเนี่ยถ้าอารมณ์ไม่ดีก็คือหมายถึงความทุกข์นะ เมื่อรู้จักวิธี ควบคุมอารมณ์ได้เนี่ยก็เท่ากับเราปกป้องจิตใจของเราไม่ให้ไหลไปสู่อารมณ์ที่ขุ่นมัวเศร้าหมอง ก็เป็นจิตใจที่ มีความสุขมีความสงบเนี่ยจึงเรียกว่าสงบจิตเนี่ย สงบกายเราหยุดการงานกายได้พักผ่อนก็กระปรี้กระเปร่าแต่ถ้าใจไม่ได้พักด้วย กายก็ยังถูกบั่นทอนอยู่เหมือนกัน เราต้องแบกอยู่เหมือนกันเขาเรียกว่าแบกอารมณ์นะ หลงอารมณ์ หลงโลกนะ หลวงปู่ชาท่านว่าถ้าเราหลงอารมณ์คือเราหลงโลกหลงโลกคือหลงอารมณ์นะ ถ้าไม่หลงอารมณ์ก็คือไม่หลงโลกก็ไม่แบกโลก ถ้าหลงโลกก็จะเอาทั้งโลกก็แบกโลกมันก็เลยหนักนะก็คือแบกอารมณ์นั่นเองนะ ดังนั้นอารมณ์ถ้าทำให้น้อยได้ดีนะ ดังนั้นการปฏิบัติภาวนาการเจริญสมาธิก็คืออารมณ์น้อยนะ นี่พูดภาษาชาวบ้านเราง่ายๆนะ ถ้าอารมณ์น้อยก็จิต ไม่วุ่นวายจิตก็สงบนะ จะทำอย่างไรให้อารมณ์มันน้อยเกินอย่าคิดมากครับถ้าเราเตือนกันว่าอย่าคิดมากสิคิดได้น้อยหน่อยนะถ้าคิดน้อยได้ใจก็ค่อยๆสงบ เหมือนเราแบกของหนักๆนะ รู้ว่าหนักก็ยิ่งเอามาเพิ่มมันก็ยิ่งหนักใช่ไหม ถ้ารู้ว่าหนักก็รู้จักหยิบออก มันก็ค่อยๆเบาขึ้นเบาขึ้น ใจก็เหมือนกันนะรู้ว่ามันหนักก็ยิ่งคิดมากคิดมากก็ยิ่งวุ่นมากนะ รู้ว่ามันคิดมากก็หัดคิดให้น้อยๆหน่อยให้มันเบาลงหน่อยนะ เราก็จะเข้าใจว่าเราแบกของหนักถ้ามันหนักเรายังเอาออกทีละเล็กทีละน้อยความเบาก็ปรากฏขึ้น หรือถ้าไม่แบกเลยมันก็ยิ่งเบาใช่ไหมนี่เป็นข้อเปรียบเทียบ ใจก็เหมือนกัน มันไม่ได้แบกได้หามเหมือนเอามือเอาเท้าไปแบกแต่ใจมันก็แบกมันก็หนักเป็นเหมือนกันเรียกว่าหนักอกหนักใจนะ เอ๊ะทำไมมันถึงหนัก ก็เรื่องอารมณ์อย่างเดียวนั่นแหละ เราแบกอารมณ์เราเก็บอารมณ์เราไม่ปล่อยอารมณ์นะ ถ้ารู้ว่ามันหนักก็คิดน้อยๆนะ เห็นไหมท่านมีอุบายว่าช่างหัวมันเถอะนะช่างหัวมัน มีวัดหนึ่งท่านว่า ท่านเอามาไว้กลางศาลาเลยก็เป็นอุบายดีนะ เอาตาชั่งมาตั้งไว้กลางศาลานะ แล้วก็หัวมันมาวางไว้บนตาชั่ง <laughs> พอเข้ามาช่างหัวมัน <laughs> ช่างหัวมัน เอาหัวมันไปชั่งไว้ตาชั่ง <laughs> เป็นข้อคิดแต่ละก็แล้วแต่เป็นอุบายนะ นั่นก็หมายถึงว่าท่านต้องการ ที่จะให้เรานะวางอารมณ์นะ ช่างหัวมันเถอะ คือพอบอกว่าช่างหัวมันมันก็หมายความว่ามันเป็นอุบายในการทิ้งการปล่อยการวางก็คือไม่เอาแล้ว ช่างมันนะ คือปล่อยแล้ว ไม่เอาแล้วช่างหัวมันไม่เอาแล้วใครอยากได้ก็เอาซะ นะนั่นคือหมายถึงอารมณ์ทางด้านจิตใจนะ ถ้าเราไปเอาทุกอย่างมันก็หนักใจนะถ้าเราปล่อยได้มันก็เบาใจนะ นี่ความเบาความหนักมันอยู่ที่ สติปัญญาของเรารู้จักพิจารณานะ มันอยู่ที่เราละคนอื่นไม่ได้เกี่ยวนะ ไม่ใช่ว่า เราแบกหนักคนอื่นก็จะหนักกับเรานะ เป็นเรื่องของเรา เบาก็เป็นเรื่องของเราหนักก็เป็นเรื่องของเรา ถ้าเรารู้จักเก็บออกไปละออกไปเมื่อเกิดความเบาขึ้นมา ความสุขก็น่าจะเกิดขึ้นตรงนี้แหละ ดังนั้นสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี สรุปว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีเนี่ย สุขอะไรก็ตามถ้าสุขแล้วมันไม่สงบนี่ มันไม่ใช่นะ มันก็กลับทุกข์ มันเป็น สุขชั่วครั้งชั่วคราว ที่ภาษาไทยเราใช้คำว่าสุขเอาเผากิน <laughs> สุขเอาเผากินก็แสดงว่าแวบเดียวเท่านั้นเองเนี่ยสุขเอาเผากินไม่ได้เป็น สุขที่ถาวรเลย แต่ถ้าสงบจิตได้ด้วยสติด้วยปัญญานะ หลีกเลี่ยงอารมณ์ที่มันทำให้เกิดความขุ่นมัวเศร้าหมองทางด้านจิตใจได้นั่นแหละเขาเรียกว่าออกจากทุกข์ออกจากโทษนะ คือไม่ไปแบกมันวางแล้วไม่แบกอีก เหมือนคำธรรมะท่านบอกว่า ผู้รู้หรือพระอริยเจ้านะ ท่านทิ้งของหนักลงเสียแล้วนะพอท่านรู้ว่ามันหนักท่านก็เลยทิ้งของหนักและท่านไม่หยิบขึ้นมาแบกอีก ทิ้งแล้วไม่กลับมาแบกอีกนะ ก็เลยไม่หนักนะ ก็ชื่อว่ารู้จักมันแล้ว รู้จักว่ามันหนักไม่เอาอีกแล้วใครอยากได้ก็เอาซะมันหนักเนี่ย ถึงเราจะเอาเราก็ฉลาดในเรื่องที่จะเอา เอามาแล้วก็ไม่แบกนะ หาวิธีที่ให้มันเบา วางไว้ บอกว่าเป็นของฉันนะตรงนี้นะใครอย่ามายุ่งนะก็ว่าได้เหมือนกันแต่เราไม่แบกมันมันก็ไม่หนักเหมือนกันนะ ฉะนั้นของมีอะไรก็ตามนะ วางไว้ อยู่ในบ้านก็วางไว้ที่บ้านเราไม่แบกมาด้วยก็ไม่หนักได้ไหม แต่หวงมากๆไปที่ไหนก็แบกไปด้วยมันหนักเลย แต่รู้จักวางเอาไว้นะก็ไม่เป็นไรหรอกนะมีก็วางไว้ตรงนั้น นั่นเขาเรียกว่าเป็นอุบาย ปัญญามีปัญญาอุบายปัญญา ทำให้เราสงบ สงบในสิ่งที่มี ไม่สงบในสิ่งที่ไม่มีนะมีอยู่แต่มันก็สงบได้เหมือนกัน นี่ก็เรียกว่าเป็นอุบายธรรมะ ถ้ารู้จักธรรมะก็มีปัญญามีสติปัญญาที่จะหาอุบายวิธีที่จะให้จิตใจได้เกิดความสงบขึ้นมาได้นะเรียกว่าถ้าจิตสงบได้นั่นแหละคือความสุข ที่แท้จริงนะจึงเรียกว่าสุขเกิดจากความสงบนะ ถ้าไม่สงบไม่ใช่สุขนะ ต้องระวังให้ดีนะบางทีเพลิดเพลินสนุกกินกันเหล้า <laughs> เมายากันสนุกสนานคิดว่าเป็นความสุข แต่มันทุกข์นะ มันทุกข์นะ เวลาเสร็จแล้วก็นะมันจะรู้จักทุกข์ทันทีเนี่ย แต่ถ้ามันสงบไม่มีพิษไม่มีภัยไม่มีโทษร่างกายก็ไม่มีพิษไม่มีภัย การกระทำ ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อตนเองต่อผู้อื่นนะความสงบอันนี้แหละมันเป็นความสงบที่ยั่งยืนถาวรอยู่ในจิตใจของเรานะ ไปไหนก็เกิดความสงบได้ จึงเรียกว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีเนี่ย ก็อย่าลืมนะ สงบสงบ ถ้าไม่สงบมันไม่สุข <laughs> ขอให้มันสงบก็แล้วกัน ก็เป็นข้อคิดธรรมะขอฝากไว้แก่ศรัทธาญาติโยมทุกๆท่าน แล้วก็อนุโมทนาในความดีที่เราได้ทำแล้วก็ขอให้ความดีตรงนี้เป็นบารมีธรรม น้อมนำให้เราได้พบความสุขพ้นจากทุกข์โดยทั่วกันทุกท่านตลอดกาลละนานเถิด
สาธุ
ตั้งใจรับพรกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังอากาโตเวปัสสนานัง
อากังธัมมัง
วิชาณตังอาเกปุเตปัสสนานังทักขินายเยอนุตตเร อาเกธัมเมปัสสนานังเวราคุปัสสเมสุเก อาเกสังเกปัสสนานังปุญญาเกเตอนุตตเร อากัสสมิงตานังตาตาตังอากังปุญญังปวัตติ
อากังอายุจะวันโนจา
ยาโสกิติสุขังพลังอากาสธาตาเมตาวีอากาตมัสสมายิโต เทวภูโตมนุสโสวาอากาปโตปโมทติติภวตุสาปมังคลัง
รากันโตสาป
เทวตา สัมปพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต ภวตุสาปมังคลังราคันตุสาปเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิิ
ปะสังฆานุภาเวนะ ทาโสต ภาวันตุ
ภ วันตุเต
สาธุ ขอทุกท่านพึงกล่าวคำบูชาพระพร้อมกันนะครับ อาระหัง